แต่พระองค์ตรัสว่า คนทั้งหลายที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้า แล้วถือรักษาไว้ต่างหากที่เป็นสุข สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสอง นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ มาจากหนังสือ ฤทธิเดชของพระวิญญาณในท่าน ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือการค้นพบของประทานฝ่ายพระวิญญาณ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เมื่อเราได้ตัดสินใจมอบถวายชีวิตในการรับใช้พระเจ้าแล้วนั้น เราทุกคนก็ต้องค้นพบให้ได้นะคะว่า พระเจ้าได้ทรงให้ของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์อะไรไว้ให้กับเรา บางคนนะคะ เป็นศิษยาภิบาล บางคนเป็นอาจารย์ บางคนก็อาจจะเป็นส่วนอื่นๆ ถึงแม้ว่าเราทุกคนนั้นนะคะ สามารถรับใช้พระเจ้าด้วยความสามารถฝ่ายธรรมชาติได้ หรือรับใช้พระเจ้าในงานต่างๆได้ก็จริง แต่ว่าเราจะเกิดผลสูงสุด เมื่อเรารับใช้พระเจ้าโดยของประทานฝ่ายพระวิญญาณที่พระองค์ทรงเรียกให้เราทำ ดังนั้นนะคะ เราทุกคนจึงค้นพบของประทานและเคลื่อนไปตามสิ่งที่พระวิญญาณทรงทำงานผ่านชีวิตของเรานั้น และเมื่อเรารู้ว่าของประทานของเรานั้นมีอะไร เราจะมีการสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเราก็จะเริ่มใช้ของประทานเหล่านั้น ยิ่งเราใช้ของประทาน เราจะได้รับการพัฒนาในของประทาน เราก็จะได้รับมากขึ้น และสูงขึ้น และของประทานที่เรานำมาใช้นั้นจะเกิดผลมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อสิบสี่ได้กล่าวว่า อย่าละเลยความสามารถที่มีอยู่ในตัวท่าน ซึ่งได้ทรงประทานแก่ท่านตามคำพยากรณ์ เมื่อคณะผู้ปกครองได้เอามือวางบนท่าน คุณผู้ฟังที่รักคะ ในพระคัมภีร์ได้บอกไว้อย่างชัดเจนว่า อย่าละเลยของประทานที่อยู่ในตัวของเรา ที่พระเจ้าทรงประทานให้ ผ่านการวางมือของผู้นำ แต่ให้เราใช้ของประทาน และยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานผ่านชีวิตของเรา เพื่อฤทธิเดชของพระองค์นั้นจะออกมาจากชีวิตของเรา เพื่อไปเป็นพระพรแก่คนอื่นนะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอให้ลูกนั้นได้รู้ว่าของประทานใดที่พระองค์ได้ทรงประทาน และได้ใส่ไว้ในชีวิตของลูก เพื่อที่ลูกนั้นจะได้นำของประทานนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และให้ได้รับการพัฒนาให้สูงขึ้น และเกิดผลในอาณาจักรของพระองค์อย่างมากมาย อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้นะคะ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ